คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อาจารย์ป้อมเป็นไรเนี่ย อาจารย์ป้อมเป็นไรเนี่ย อาจารย์ป้อมนั่งในโต๊ะแล้วเป็นไรเนี่ย อาจารย์ทำไมไม่นั่งข้างล่างครับอาจารย์ ป้อม
โอ้ยหลับของเที่ยวของเที่ยวมาลูกพาลูกพาหลานพาลูกเต้า
อาจารย์ป้อม ดูอาจารย์ป้อมนะครับเมื่อกี้นี่ผมมาเหมือนอาการ แปลกๆนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูอาจารย์ป้อมนะครับตอนนี้ มาถึงนะครับผมพามาถึงเป็นอาการ แปลกๆเป็นอาการเข้าทรง อย่างไรไหม
นี่หลวงตาน่าจะไปตัดอยู่พูนหมดเลย โอ้เล็กไหมน่าจะไปตัดอยู่
เราไปบุรีรัมย์ก็จะไม่ได้มา
ส่วนทางตรงนี้นะครับเขาก็ทำ ตอนนี้กำลังทำศาลา ให้ว่าทำเขาเอิ้นเฮ็ดหยังก่อนบนนี้ครับ
เฮ็ดไว้พระ
เป็นล่ม
พระสามลูก
อ๋อที่ ไว้พระสามรูป อาจารย์ป้อมเป็นอะไรเนี่ย อาจารย์ป้อมเป็นอะไรเนี่ย
พระพุทธรูป
ที่เก็บพระพุทธรูป
วัดเข้าในตั้งปีพ.ศ. 2426
ยายมาแต่ไหนยาย ยายบ่เคยเห็นจักเทื่อ นี่ได้ยายมันนั่งจุดธูปทั้งเพิ่นทั้งผีเด้อในศาสตร์ผีครับ ธูป16ดอก
นะ
ธูป16ดอกครับยาย
บ่ได้เตรียมมีหยังมาซ้ำดอก
โอ้นี่อาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อมมาแต่หลักกิโล
บ่
เพิ่นย่างมาเพิ่นอยากมาเบิ่งอยากมาเห็น
ย่างมาเลยนะ
เพิ่นอยากมาเห็นเพิ่นมาในนี่แหละผมพามา
เอาหลานน้องอาจารย์ป้อมไปแล้วว่า
จะแม่นโชค มาพอกันเนาะอาจารย์
มาพอเนาะอาจารย์ป้อม
อาจารย์
เฝ้าหลักกิโลอยู่หั่นแหละ
อาจารย์รออยู่ว่านี่คือ
นั่งเบิ่งอาจารย์
เจ้าพ่อว่าให้มา
อาจารย์หล่อ หมู่เจ้าบ่นี่
ค่ะ
ที่โชค
อาจารย์ป้อมเราเป็นคนใบ้ เราเว้าบ่ได้ตัวเราเว้าบ่ได้เรากึกกึกอาจารย์ป้อมนี่ ให้เรามีถูกบ่ล่ะบัดนี้
ออกไปจุดถูก เอามาอยู่ค่ะก็หลาย
อาจารย์ป้อมเอ้ยได้ตัวใดก็บอกลูกบอกหลานเด้ออาจารย์ป้อมเอ้ยมาขอสู่ขอลาภนำ
ขอเด้ออาจารย์ พ่อแม่พ่อแม่ ไม่รู้ ว่าเป็นเรื่องต่อบอกก่อน
อย่างน้ออาจารย์เพิ่นซื้อกับเจ้าแม่ไปจะได้น้ออาจารย์เนาะบอกแน่จัก3โตแน่
บอกแม่เด้อค่ะเด้อ อาจารย์ค่ะ
นี่กับไฟ
ค่ะไม่ผิดไม่มี
ถ้าบอกเนี่ย
สาธุสาธุเด้อแม่แสงมณีโอ้แม่จุฬามณีเจ้าแม่จุฬามณีเด้อบอกลูกบอกหลานแน่ขอให้3โตตรงๆเด้อ คุณแม่คุณ
จักมาจากไหนบ่ฮู้คือกันนี่
ป้าเพิ่นก็มา
บ่ได้ว่าสิอยากมา ทางมื้อนี้คืออยากมา
อ๋อ อีหยังเนาะอาจารย์นี่คือสัตว์งงแงกงงแงกจังซั่น
อ้าวละตั้งไว้เด้ออย่าให้ลม
แม่เด้เขาบ่ฮู้
เอาไว้ข้างหลัง
จังไดน้อ
เบิ่งเขา
อาจารย์เป็นจังไหน
นี่ขอเที่ยวเที่ยงเด้อมาโศกมาพอกันล่ะ
มาพอกันละสิสงสัยสิมีบุญภาวาสนาร่วมกัน
ข้าวาสนามีวะ
ขอให้ได้สามตัวตรงๆเด้อ บ่จุดใส่เทียน
กันของใหญ่
ที่จริงแม่
อืมอืม ไอ้คือเสียงเด้ออาจารย์เอ้ย อืม ผู้สาวบ่เคยมาจักเทื่อ
อืม ลูกหลานบ่เคยมาแต่ว่าลูกหลานอยากมีสูงมีลาภ
ไก่ๆก็บ่ได้มา
อยากมีโศกมีลาภนำ
อืม
ติดหนี้หลายอยากมีสูงมี
อืม จังไดน้อค่ะ
เดียวกับพ่อ
มีหยังหลายจานป้อม
เป็นจังไดล่ะ
ตะป้อม
อืม
ไผสิฟังออกกันเนาะบัดเทื่อนี้
เอามือเด้อ
ไผแปลภาษาไทยก็มาแปลเนี่ย
เอามือแป้ให้
อีหยังหลายจานแบบใดล่ะเนี่ย มีแต่ปากกาให้เขียนให้เท่านั้นแล้วบัดเทื่อนี้
อืม อืมเอาก่อนเรื่องนะ
โอ้ย ไผสิฟังออกเนาะนี่เนาะอาจารย์เลย ฮะ
อืม
นี่หยังเนาะนี่เนาะ ไผแปลออกเนาะนี่เนาะ
เพิ่นบอกว่าให้เบิ่งในนั้นนะ
ฮะ
ตัวนี้
เขียนให้แน่อาจารย์ เพิ่นเห็นบอกให้จังได
เห็นแล้ว
เพิ่นเห็นแล้ว
เขียน เห็นแล้วก็เขียน
ใจถูกจริงๆกันแล้วแหละอาจารย์เอ้ยนี่แม่ข่อยจังว่าตัวสวยแท้
นี่หยังอ่ะ
คืองามแท้
82
แม่ข่อย โอ้
8 0
อืม
งาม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 
อุ้ยอาจารย์สาธุเอ้ย
โอ้ ยไปจังถูกจังหลาบเด้อ
มาถึงก็ได้โศกเลยเนาะอาจารย์เนาะสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
งามแล้วงาม
คือเลขลูกสาวบอกเลย
คือกันเลยบ่
จ้า
ตรงเป๊ะเลย
ต้องเป๊ะ ลูกสาวบอก
อ๋อ
อืม
829
ว่ามันเรื่องใจมา
อืมเออ
อืม อืมเอาไฟแจกเข้ามาเบิ่งเลย ต้นนี้บอก
8อยู่พุ่นเลยบ่
อืม
อ๋อ
สูงสูง สูงสูงมันบ่เจ้าแม่
เห็นด้านหลังเลยบ่อาจารย์ ป้อม ฮะ อ๋อเขาทำตาใส่อย่างนี้เขาทำใส่อย่างนี้อ๋อ
สูงสูงนั่นแหละลูกสาวบอกแล้วลูกสาวบอก08
ครับ ตรงเป๊ะเลย
อืม เออ โอ้ยทำไมงาม
สวยสวยครับสวยครับ สาธุสาธุ
ไปอีก
829 80สาธุเด้อยาย ยายอยู่แถวใดนี่อยู่แถวนี้ยังบ่
อยู่ ในอำเภอสนมเอง
เดี๋ยวอยู่ในตัวอำเภอสนมกับบ่ใครได้มา อิหยังอาจารย์ นี่เลขบ่ครบนี่เอาเลขใส่ให้เบิดนี่ อาจารย์เอาเลขใส่ก่อนนี่ เลขสีขาวอยู่ฝั่งพุ่น โอ้ยกหายใหญ่เลยประเทศนี้โอ้ย เอากูเลขกูเลขกูเลข
เดี๋ยวเอาไปเรียนละบ่ อ๋อพี่เตอร์บ่แม่นบ่
นะ 9 5 2อ๋อถูกต้องถูก952 952
ยังไง ไหน
เอาบ้าเอาได้ไหม
952โอ้ยายนี่แหละมาขอยายนี่แหละจังสิซื้อกับเพิ่นได้เนาะยายเนาะ สาธุสาธุ 29งามอยู่ครับ
เฮ็ดยังคุณอยู่
อืม
เดี๋ยวมา
ครับ
ของมันเท่
ครับอาจารย์
แต่ไม่ใช่ผมจะเอาโค้งอย่างเดียวผมปั๊บปุ๊บปั๊บเดียวเลย
สียังสีคืองามยังคือติกแท้ อ๋อ
อยู่ในนั้นเลยเนี่ยอัน
เพิ่นเห็นข้างหลัง
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอัน พูดอันใหญ่ๆพุ่นล่ะ
เพิ่นเห็นอยู่ต้นใหญ่ๆด้านหลังเจ้าแม่นี่บ่
สูงๆนั่นล่ะ จ้า นี่อันสูงๆขึ้นไปนี่ล่ะเพิ่นอยู่นั่นเพิ่นเห็นในนั้นเลย
อ๋อ เพิ่นเห็นนางอยู่หัน
จ้าจ้า
เพิ่นเห็นนางอยู่ทั้งป้ายพุ่นเลย
จ้า
ป้ายตะเคียนเลย
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นนางอยู่ทั้งป้ายตะเคียนเลยเพิ่นว่าเห็นป้ายพูนสูงๆพุ่น อาจารย์สาธุสาธุอาจารย์ ขอให้เที่ยงขอให้มั่นขอให้ตรง สาธุสาธุ อืม อีหยัง โอ้เลขหลักกิโลเลขหลักกิโล
โอ้
เลขอยู่หลักกิโล เขียนว่าหลักกิโลด้วยเขาจะได้รู้ สาธุสาธุ